สลามุอะลัยกุมครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรอหันกันนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่ารอหันคืออะไร รอหันก็คือคำที่มีรอเรือเรียงกันสองตัว เรียกว่ารอหัน การใช้ผสมกับพยัญชนะต้น โดยเปลี่ยนจากพยัญชนะกลายเป็นสระ ข้อที่ 1 เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะที่ไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงว่าอัน เช่นคำว่า กรรไกร อ่านว่า กันไกร ข้อที่ 2 เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะที่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงอะกับตัวสะกดนั้นๆ เช่นคำว่า ธรรมชาติ อ่านว่า ธรรมชาติ ข้อที่ 3 เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะที่มีตัวสะกด แต่มีการันกำกับอยู่ให้ออกเสียงเป็นอัน เช่นคำว่า คัน อ่านว่า คัน